ผึ้งค่ะ กบเป็ด
ผิดหมดเลย
ต้องต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้เหรอ ตัวอะไรวะ
คุณไป search ว่าใช่ไหม
เสียงสัตว์เสียงกูนี่แหละ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเหล่าซือจีนเนี่ยจะรู้เสียงสัตว์ภาษาจีนกันแค่ไหนเอาง่ายหรือเอายาก
ของง่ายสิคะ
แมวแมว
โอ้ยเมา
อ่าได้แล้ว คุณพี่นิวฮะ กากาเสียงของอะไรฮะ
เสียงของเป็ดค่ะ
คุณไป search ว่าใช่ไหม
เราสอบถามไปคนว่า
ได้ไปได้ไป กูกูเสียงของอะไรฮะ
ไก่ไหมคะ
ไม่ใช่
นกฮูกเหรอ
ไม่ใช่ อ่ะคำตอบสุดท้าย
กูกูกเร็วๆ หมูเหรอ ไม่ใช่หมูไม่ใช่
เสียง
สัตว์
เสียงกูเนี่ยแหละเสียงกูเนี่ยแหละ
อันนี้ไม่รู้
อีกา
อุ้ยเสียงจ้า
มาต่อไปฮะคุณพี่ลี่
ถึงแม้เราจะตอบไม่ได้เราก็ยังสวยอยู่
มีมีเสียงของอะไร
ตัวอะไรวะ ไม่ใช่แมวแมวปะเมียเมียตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
เมียเมียแกะ
ถูกฮะ เราเคยเห็นคนนี้ทำคอนเทนต์
แล้วก็จำอะไรไม่
เอายากเอายากฮะ
เอายากค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดตอบไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะ
จีจีจ้าจ้าเสียงของอะไร
เฮ้ยเสียงของนกหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมคุณรู้อ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวถูกครับ ถูกใช่
เราต้องต้องต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้เหรอ
ได้ โอเค ขอบคุณครับ เอาง่ายเอายากภาษาจีนวงวงเสียงของอะไร
แมวน้ำ
ไม่ใช่ ให้อีกสองคำตอบ ยุ่งยุ่ง
ใช่ปะ
ไม่ใช่อ่ะคำตอบสุดท้าย
วงวงวงผีเสื้อ
พึ่ง
อ๋อพึ่งพึ่งจะไปบอกเขานะว่ามีคนใบ้เต็มเลย
คราวนี้เขาจะตอบกันพร้อมกันสามคน จื้อจื้อคือเสียงสัตว์อะไรในภาษาจีน
ผึ้งค่ะ กบเป็ด
ผิดหมดเลย อ่ะให้ตอบอีกรอบ
ฟังเสียงอีกรอบค่ะ
จื้อจื้อ
เสือก็ไม่มีเสียงอีก หมาหมาค่ะหมา
เอามา
แมงวัน
เพียงว่า
งั้นฉันยุง
ผิดหมดอีกแล้วก็ยอมแพ้หนู
ทำไมเราคิดถึงสิ่งที่บินได้แบบไม่เคยเห็นหนูร้องแบบคิดสัตว์แก้วเหรอค่ะคิดไม่ออกเลยค่ะโอเค
สรุปมีคนตอบถูกกี่คนเนี่ยลองนับมาดูแล้วตอบมาในคอมเมนต์หน่อยนะจีจีจ้าจ้าเสียงของอะไร
เสียงคน
อย่ามาจี๊ดใจให้มันมากไป มันจะเป็นมาเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่